งานพรุ่งนี้ต้องเพิ่มเป็น 20-30 คน เพราะฉะนั้นแล้วผมขอแค่ทุกคนกด หัวใจให้ผมแค่นั้น สิ่งที่ผมอยากได้กำไรผมไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้ผีเสื้อสมุทรได้ขึ้นมาจากทะเลแล้ว
ต้องเห็นแบบ
กำลังใจผมคือหัวใจ
ต้องทำแบบนี้อยู่บนเหมือน อยู่ เรือนสีบ้านเพไหม
ของเก่าสั่งมายังไม่หมดแต่ตอนนี้สั่งอีกแล้วเต็มบ้านแล้วครับตอนนี้สั่งมาไว้ให้ญาติปีใหม่ ซื้อแล้วจะลองดม พี่ ราคานี้ เอางี้พี่เคยเห็นผมขายราคานี้ไหม พี่เคยเห็นผมขายราคา3 ปุก 100ไหมพี่เคยเห็นไหม แต่มันจะปีใหม่ ผมก็อยากตอบแทนบุญคุณแฟนคลับอยากตอบแทน FC อยากทำอะไรแบบตื่นเต้นว้าวๆ ไม่เคยเห็นก็เลยตกใจ พี่มันปีใหม่ บางอย่างเราพอ แบ่งปันกันได้เราก็ทำเถอะบางอย่างเราไม่ต้องเก็บทุกเม็ดก็ได้บางอย่างเราลดราคาก็ลดไป อย่างน้อยเขาก็ เมตตาดูแลเราอยู่แฟนคลับนะ อย่างน้อยเขาก็เมตตารักเราอยู่เขาก็ support เราอยู่ แล้วทำไมปีใหม่เราถึงจะไม่ support แฟนคลับ แล้วทำไมแฟนคลับถึงจะไม่ support เราเพราะเขาเห็นแล้วว่าเราจริงใจกับแฟนคลับ79 บาทวันนี้ไม่เอาเอาไปเลย100 เดียว3 กระปุก เซตหนึ่ง3 กระปุกเซตหนึ่ง100 เดียวเป็นผมผมเอา5 เซต10 เซต20 เซต30 เซต100 เซตไปเลย ถ้าจะถูกขนาดนี้นะ อีหลี แต่ราคาส่งไอ้ตัวแทนขายกับว่าปานี่ <laughs> ถือกว่าราคาส่ง
ตัวแทน
ถูกกว่าราคาส่ง
ตัวแทนศูนย์แล้ว โซเอาครับหมดแล้ว
หมดแล้วหรอถูกกว่าราคาส่ง ขนาดส่งเขาก็ยัง70 บาทเลยส่งไปเมืองนอก70 บาท ถูกกว่า9 บาท ส่งไปเมืองนอก70 บาทนะพี่ <laughs> ส่งไปเมืองนอก70 บาท จริงๆ ข่อยส่งเมืองนอก ราคาเขาสั่งเป็นมือเป็นเสียเขายังส่ง70 บาทเด้อ ไม่ อีหลี ข่อยส่งเมืองนอกเขายัง70 บาทเด้อ ข่อยส่งเมืองนอกเขา70 บาทเด้อ ข่อยส่งเมืองนอกเขา70 บาทเด้อ <coughs> ขายเมืองนอก20 ดอลลาร์ กระปุกละ800อเมริกาปุกละ800นะจ๊ะ
สั่งไม่ทันค่ะหมดอีกแล้ว
โอ้ เป็นลมก่อน เจ้าก็จะว่ากาไปขายปีใหม่ในบอก พี่ก็ไม่กล่าวว่าผมให้ผมเอาไว้ขายปีใหม่บ้างหรอโปรปีใหม่นะให้พี่ผมได้พี่จะให้ผมหมดสต็อกแบบ 0% หรอพี่ก็ไม่มีจิตใจอันดีงามให้ผมเอาไว้ขายปีใหม่บ้างหรอ ผมอาจจะเอาไว้เก็งราคาช่วง Happy New Year สิแม่ ใจร้ายมากเลยห่วยเอาอย่างนี้ผมขอหัวใจ พี่ขอผมผมขอพี่ ผมขอ1,100,000ดวง ผมขอ1,100,000ดวง1,100,000ดวง1,100,000ดวงถึงจะปล่อยของ จริง ถ้าขายหมดรอบนี้ว่าอู้ละเมษาจะมากันไหม ผลิตแต่ละเทือกระได ผลิตกี่แสนกี่ล้านก็ ไม่พอขาย ขนาดผมขาย79 บาทก็ยังขายดีเลยพี่ตะกร้าแตก10ตะกร้า100ตะกร้าก็แตกหมด ขายเมืองนอกขายเกาหลีเกาหลีมีทุกช็อป ร้านไทยนะ เอางี้ผมขอหัวใจ1,100,000ดวงถึงจะได้ ผมจะได้รู้ว่ามีคนอยากได้เยอะขนาดนั้นจริงไหม1,100,000ดวงจ้าตอนนี้1 ล้านนะคะขาดอีก100,000ดวงนะครับ ขาดอีก100,000ดวง
แล้วคือคนกดไปแล้วไม่กดยกเลิกเลยอะตอนนี้
ไม่มีใครยกเลิกหรอกถ้ายกเลิกก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ
แต่ในตะกร้าตอนนี้ 1,500 คนยังไม่ยืนยัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่เปิ้ลได้คิวยางเราจะบอกอยากจะบีบช่วยว่าวันไหนเนาะปีหน้าใช่ไหม
อ่าปีหน้าก็ได้แต่เป็นประมาณเดือนไหนได้บ้างอ่ะ
พี่เปิ้ลอันนี้ว่าได้ว่าอย่างนี้คอยผมน่ะเคยไปไหว้เพื่อนผมว่าถ้าวันหนึ่ง
จ้ะ
ผมทำวงดนตรีทำแบบอันนี้โตเกียวมิวสิกสำเร็จมีโอกาสอยากมาแสดงให้เพื่อนเบิงได้ยังสินะแล้วพี่เปิ้ลก็มาคอมเมนต์ว่าอยู่ดีก็ส่งรูปอันนี้มาไหมว่า
อ่า
ผมรูปผมไหว้ลานพญานาคใช่ไหม
ใช่
เคยคิดว่าถ้าแบบอยู่ดีมีแห้งอันแบบว่าจะเรื่องโรงเรื่องนี่อยากมาแสดงหันตั้งหาในเพื่อนเบิงมองล้านอันกว้างๆอ่ะแม่
อ่า
แล้วพี่เปิ้ลก็ส่งมาแบบคนลุกมากอีดี ป่านคิดป่านมันนางในใจ
ได้ไปค่ะ ได้ไปค่ะ
ได้ไปอีหลี
ขอให้แล้วขอให้แล้วเดี๋ยวเหลือแค่ขอคิวเหลือแค่ขอคิว
ทุกคนเจเปิ้
ทางน้องโบ๊ท
ลมาขอคิวไม่มีอะไรนะแต่ละวันโทรมาขอตาคิวจะแม่นยังผมมีอย่างว่าถามเนี่ยมาขอตาคิวคอนเสิร์ต ห้าก็ไอ้กว่าก็ได้จัดงานกับบ่ป่านพี่น้อง แต่ละมือแต่ละเว้น
แล้วให้ดูฟรีด้วยนะพี่เปิ้ล
หาตอนนี้เสียเงินจะเป็นคนอยากเสียเงินคักซานี่คันอันไหนเฮ็ดน้ำข้นนี่เพิ่นเฮ็ดคักคนนี่พี่น้อง อันนี้ไลฟ์สดอยู่พี่เปิ้ล
เออเลิศทีนี้ก็ขอ เหลือแค่น้องโบ๊ทส่งคิวให้พี่เปิ้ลนะคะว่าจะได้คิวเดือนไหนแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ลานศรีสัตตนคราชนะคะจังหวัดนครพนม
อุ้ยขนลุกรอ เลย
ใช่ค่ะ
รอเลย
จังหวัดนครพนมเพราะว่าเป็นจังหวัดของ เป็นจังหวัดของแม่พี่เปิ้ลเอง เลย
พี่เปิ้ลเป็นคนจังหวัด
ดีใจมาก
พี่เปิ้ลเป็นคนนครพนมด้วยเนาะ
ไม่ ใช่แม่เป็นคนนครพนมค่ะ
คือ พี่เปิ้ลปีนี้คือครองคิวแบบของโตเกียวอันดับหนึ่งแล้วถ้าเป็น feel เจ้าภาพนะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของโตเกียวคืออยู่กับพี่เปิ้ลแล้วคิวงานเปิดมาเป็นเจเปิ้ลแบบครึ่งไปแล้วครึ่งปีไปแล้ว
คิวอย่าหลุดนะ
แต่พี่เปิ้ลก็ขนลุกมากเลยนะน้องบิ๊ก
แล้ว คนที่ชื่อ คุณพี่เปิ้ลเนี่ยคืออย่าหลุดนะคิวถ้าหลุดคือเสียบ
ใช่ถ้างานไลฟ์สดก็คือเสียบ
<laughs>
ถ้างานไลฟ์สดมาปุ๊บก็คือเสียบเหมือนกันเสียบงานไลฟ์สดน้องบิ๊กเหมือนกัน
เพราะแล้ววันนี้โอเคพี่เปิ้ลไปไหนไปไหนนี่
กำลังจะไปโรงงานค่ะเอาของซื้อของไปให้แนวหน้า
อ๋อ อ๋อโอเค
ทหารแนวหน้าเลยค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
มันสิขาดแล้วขันเด้อมันรับน้ำหนักได้แค่
มา
100 โล
1,100,000 ดวงแล้ว 1,100,000 ดวงแล้วมาผมคอมเมนต์เมื่อกี้นี้100,000 100,000 คน 100,000 ดวงเมื่อกี้ใครจะเติมยาดมฟินแหง3 ปุก 100เม้นว่าพร้อม พิมพ์คำว่าพร้อมมา ถ้าพร้อมแล้วผมจะวิ่งหนีแล้ว
นัตตี้อย่าตกใจหรอก
ใครพร้อมกด
ใครทำปลูกร้อยเหรอ
ใครพร้อมกด3 ปุก 100เม้นคำว่าพร้อม เม้นคำว่าพร้อมมา เม้นคำว่าพร้อมมา3 ปุก 100มานะเตรียมตัวนะ10 9 8 7 6 5เบรกโฆษณายาดมอันนี้ดมแล้วสดชื่นเช้าเที่ยงเย็นปกติกระปุกหนึ่ง79 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่3กระปุกเอาไปเลย100ส่งฟรีมีปลายทาง3 ปุก 100 5 4 3 2 1ดมสิจ๊ะ ดมยาดมสิจ๊ะหอมสดชื่นสิจ๊ะยาดมสมุนไพรยาดมบ้านๆยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใดที่ล่าหญิง
ผู้ใดรีราก็แล้วแต่ละ
ไม่กดยืนยันไม่ได้นะ
ผู้ใดลีลาก็แล้วแต่ละ ผู้ใดลีลาก็แล้วอยู่ ทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะ3 กระปุก100 บาท3 กระปุก100 บาท เคยสั่งครั้งหนึ่งหอมมากไม่ไหมพี่รีบสั่งนะตอนพี่สั่งพี่ได้79 บาทแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระปุกเดียว79 บาทไม่ขายขาย3 กระปุก100ส่งฟรีมีปลายทาง ถ้าคุณดูอยู่ตอนนี้คิดง่ายๆนะครับผมว่าตอนนี้คือตอนนี้ไปหลายหมื่นกระปุกมากตอนนี้คือหลายกระปุกมากหลายหมื่นมาก แล้ววันนี้นะ เป็นวันเดียวเท่านั้นวันอื่นจะไม่มีราคานี้ วันอื่นจะไม่มีราคานี้มันขายไม่ได้มันไม่ได้อะไร มันไม่ได้อย่าง ขายไม่ได้ขายโดนแล้ว เพราะแล้ววันนี้จาก79 บาท ดมแล้วสดชื่นตอนเช้าใครวินหัวนะนอน2 ชั่วโมงแล้วตื่นเช้าลองดมตัวนี้ดู สามารถปี๊ดได้ถึงเที่ยงเลยแล้วใครดมตอนเที่ยงนะกินข้าวอิ่มหนังตามันเริ่มยานละหนังท้องเริ่มตึง ง่วงนอน นั่งหน้าความแล้วสับพงกสับพงกสับพงกพี่น้อง ดมตัวนี้ไปเลย 2-3 ครั้ง ทำงานยาวถึง4 โมงเย็นเลิกงานก็ไม่เหนื่อย ใครเข้าทำงานกะดึก ดม กะดึกหลังเที่ยงคืนต้องทำงานยันเช้า พี่ ทำงานยันเช้าตัวนี้เลย ทำงานยันเช้าตัวนี้เลย เอาอยู่ อยู่หมัด เอาอยู่อยู่หมัด79 บาทวันนี้ไม่ขาย ผมไม่เคยขายราคานี้นะพี่ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์3 กระปุก100แล้วกระปุกผม1 อัน1 กระปุกอะดมได้2เป็น 2-3 เดือน อันนี้ผมไม่ได้พูดนะแฟนคลับเป็นคนพูด ผมอ่านตามเม้นต์ ผมไม่อยากเชื่อเลยเหมือนกันแต่ว่า ผมก็ต้องเชื่อว่าแฟนคลับเป็นคนพูด
ที่สั่งบ่อย ๆ เพราะทำหาย เขาบอก
ลูกค้าสั่งบ่อยเพราะว่ามันหายผมเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมผมเชื่อแฟนคลับ เขาบอกว่า3 เดือนเขายังหอมอยู่เลย2 เดือนอ่ะเพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมาบางคนซื้อตั้งแต่เปิดตัวตอนนี้ยังดมอยู่เลย จนกระปุกเริ่มเป็นเปลี่ยนสีแล้ว
ลืบ
สติกเกอร์หลุดออกมาแล้ว ยี่ห้อหายหมดแล้วแต่ว่ากระปุกยังหอมอยู่เลยอ่ะ คิดเอาเอง3 ปุก 100ครับ กดได้รีบกดเลยพี่ กดยืนยันถ้าเป็นผมนะ ผมจะกด5 เซต เพราะเซตนึงมัน3 กระปุกผมจะไปแหลกจูบไปมอบให้กับแม่ๆช่วงเทศกาลปีใหม่ ช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่ ช่วง เขาดาว คุณมิก พี่มิกกี้บอกว่ากด2 รอบ5 เซต นั่นแหละสิ่งที่ผมบอก5 เซต กดแล้ว2 เซตหอมมาก5 ชุดพี่ <laughs> เจ้าสลาด ท่านเจ้าสลาดเจ้าต้องคิดว่า มันขายราคานี้มือหนามันบอกขายเจ้าต้องฝ้าวกดดิ มือหนาเขาจะขาย800กระปุกนึง มือนี่ขาย กระปุกนึงบ่หอน30 บาท ศูนย์
ได้
โมโหนี่ ข่อยโมโหแล้วพี่น้อง ข่อยโมโหแล้ว กดตะกร้านะครับผม1,100,000 ดวงตอนนี้คนดูอยู่กดตะกร้าเลย1,100,000 ดวงหัวใจ1,100,000 ดวงรีบกดนะ ต้องรีบกดแล้วนะ ขายเมืองนอก820ดอลลาร์ขายเกาหลี250ขายยุโรป180บาทบางประเทศ250แต่วันนี้ขายไทยแลนด์3กระปุก100จบคิดเอาเอง คิดเอาให้ดีมีชีวิตให้มีความสุข
ปลาแดก
เราใช้ชีวิตให้มีสติสัมปชัญญะ
ปลาแดกบองเขายังขายแพงกว่านี้เด้อ
ปลาแดกบองเอามา120ผลเด้อสัว ตอนนี้เครียดมากเลย